เขาบอกว่าการทำมาค้าขายจะให้ประสบความสำเร็จนั้นเราต้องให้เกียรติกันและกัน การให้เกียรติผู้อื่นเหมือนชาวจีนนี่เวลาเขาจะติดต่อธุรกิจเพื่อการค้าการขาย พวกเขาถือว่าการให้เกียรติลูกค้าหรือผู้ที่ทำการติดต่อค้าขายด้วยนั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง คนที่ได้มาติดต่อทำการค้าการขายกับคนจีนเนี่ยก็ต้องให้เกียรตินะให้เกียรติเขาเช่นเดียวกันนะเพราะการให้เกียรติผู้อื่นนั้นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อถือและความยอมรับในตัวบุคคลนั้น การให้เกียรติเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับนับถือ และก็แสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่าบุคคลคนนั้นนั้นน่าเชื่อถือ เมื่อต่างฝ่ายต่างเชื่อถือซึ่งกันและกันการติดต่อธุรกิจต่างๆก็จะง่ายขึ้น และหากชาวจีนจะออกตัวรับประกันแทนเพื่อนอีกคนหนึ่งพวกเขาก็จะใช้คำพูดเพียงสั้นๆ เพื่อเป็นการรับประกันเพื่อนอีกคนหนึ่งของพวกเขา ฝ่ายตรงข้ามก็จะเชื่อในคำพูดรับประกันของพวกเขาทันที และจะทำให้ความเชื่อถือ ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนอีกคนเป็นไปได้ด้วยดี เพราะพวกเขาเชื่อใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเอง ดังนั้นจึงเชื่อมั่นในคำพูดของกันและกัน เพราะเชื่อใจเพื่อนอีกคนหนึ่งจะต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้หากต้องมีการติดต่อค้าขายกัน เจ้าของกิจการหรือนักลงทุนชาวจีนนั้นจะให้เกียรติลูกค้าเสมอ หากเกิดกรณีที่ลูกค้าที่มาอุดหนุนหรือมาใช้บริการที่ร้าน อย่างเช่นลืมกระเป๋าเงินไว้ นะพวกเขาก็จะรักษาหน้าลูกค้าโดยไม่ยึดของใดๆจากลูกค้าไว้เป็นสิ่งประกันว่าลูกค้าจะต้องเอาเงินมาจ่ายเพื่อแลกกับของสำคัญของลูกค้า แต่พวกเขานั้นจะให้เกียรติและเชื่อใจลูกค้าให้กลับไปนำเอาเงินที่ลืมไว้นั้นมาจ่ายในวันหลัง นะนั่นทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ และแน่นอนผลตอบแทนที่ตามมา ที่พวกเขาจะได้รับจากลูกค้าภายหลัง มันมีมากเกินกว่าที่เราจะคาดการณ์ เพราะนั่นอาจจะหมายถึงการที่พวกเขามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น สินค้าก็ขายดี จึงทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากขึ้นอันเนื่องมาจากการให้เกียรติลูกค้านั่นเอง การให้เกียรติผู้อื่นก็เท่ากับเป็นการให้เกียรติตนเอง เพราะเมื่อไหร่ให้เกียรติคนอื่นแล้วคนอื่นก็จะให้เกียรติเรากลับมาเป็นการตอบแทนนะครับท่านผู้ฟัง